สวัสดีครับ พบกับช่องพระเครื่องมือใหม่นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จเนื้อผงมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จหลังยัน5แถวนะครับ นี้มาแบ่งปันเพียง 350 บาทพร้อมส่งนะครับ มาดูกันเลยครับ ผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่เป็นเศียรนะครับ เป็นเนื้อนะครับ สวยนะครับ องค์นี้ครับเดิมๆครับไม่ได้ใช้นะครับ ท่านใดสนใจขอดูรูปเพิ่มเติมได้ที่ลิ้งไลน์แอดด้านล่างนะครับ ดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 350 บาทพร้อมส่งครับ มาดูยันด้านหลังกันนะครับ ยันด้านหลังสวยครับ คม เป็นหลังยัน5แถวนะครับ องค์นี้สวยนะครับ แบ่งปันราคากันเองนะครับ สวยนะครับ เดิมๆ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ดูขอบครับ ขอบจะเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อสวยนะครับ เป็นผ้าใหม่ก็จริงแต่เนื้อสวยน่าสะสมนะครับ ในเว็บขายกัน 700-800 นะครับ ดูได้เลยนะครับ ด้านหน้าอย่างนี้ครับ สวยครับ เดิมๆ แกะกล่องเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ กดได้ที่ลิ้งไลน์แอดด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ